ที่รักที่ถูกชะตากับพวกนี้เนาะ
ไม่นะเพิ่งเคยโดนครั้งแรกเลย ตั้งแต่ซื้อของมา เดี๋ยวนี้มิตรเยอะค่ะ โดนที่โดนเพิ่งโดนมิตรโกงไปจองที่พักที่ขนอม โอ้ทำไมมันอย่างเงี้ย <laughs>
ที่รักเอาอจอมาดูดิ
นี่ไงอจอคืออันนี้
ไหน ไหน
แคปก่อน
คน follow เยอะไหม
เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า
ก็เยอะนะ
เขาก็เพิ่งลงอันนี้เมื่อสองวันที่แล้ว
ก็มีที่รักไปกดไลค์คนเดียว
ไม่มี ไม่เคยได้กดไลค์ไม่ได้ follow
อ๋อ แต่มันทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ นี่คือเจ้าของวะ
ไม่ใช่ อันนี้เขาเอามาแบบแค่ลงในไอจี
มันก๊อปมาดิ นะให้น้องๆดูสิ น้องเขาจะได้ช่วย
ฉันเห็นเธอยิ้มแล้วก็ดีใจ <laughs> เดี๋ยวจะยิ้มไม่ออกละ
นี่เนี่ยให้น้องๆเขาดูเลย
ป้าโอ้ยถ้าแบบนั่นอะ
อ้าว
ขี้เกียจไปวุ่นวายบางทีก็
คนที่ควรจะหงุดหงิดนี่คือใครอ่ะ
แม่เตยเหลือตัวนิดเดียว เออ
คนที่ควรจะหงุดหงิดนี่คือใครอ่ะ
รีบแจ้งความเลยช่างมันเถอะแม่ถือว่าฟาดเคราะห์เก้าพัน
เออ คือถ้าช่างมันมันจะไปทำกับคนอื่นไง
เก้าพันกว่าบาทอะขี้เกียจ
ใช่ดิมันไม่ใช่เงินที่รักนี่
เมื่อวานดูสัมภาษณ์พี่แมน ฉันก็ต้องคืนเธอ ฉันฉันเอาต้องไปสั่งใหม่อีก
เธอไปซื้อหวยยังดีกว่าอย่างเงี้ย
<laughs> พี่ตักร้องไห้ตามตอนพี่ตักอ่านจดหมายโอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เจอใบเตยที่สนามบินนครอยากเข้าไปขอถ่ายรูปอ้าวตายแล้วเข้ามาได้ ตั้งแต่พี่แมนออกรายการพี่ตั๊กลังทั้งครอบครัวเก่งที่สุดทั้งคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่เสื้อยืดสวยมากอธิภาค่ะ คนที่หงุดหงิดคือพ่อแมน <laughs> คุณยาย เตยยอมแมนไม่ยอม เออเราแบบเราโง่เองอะ
ไม่เราไม่ยอมเพราะว่าเดี๋ยวมันไปทำกับคนอื่น ที่รักต้องทำให้ให้มันเห็นให้ประชาชนคนอื่นไม่โดนมันหลอก
ทาปากสีเบอร์ศูนย์สามค่ะ
อืม
ฟ็อกซี่
ก็เผื่อมันมาดูไลฟ์ที่รักอยู่ด้วย
เบอร์ศูนย์สาม ให้ดูไปเลยดูแล้วก็ช่วยส่งของมาด้วย please
ใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะทำกับคนอื่น
Response for operator
เราเคยปล่อยเรื่องนี้มาหลายทีแล้วมันไม่ดีหรอก เงินเงินอ่ะมันไม่ใช่อะไรแต่เนี่ยถ้ามันไปทำกับคนอื่นอีก มีคนตกหลุมพรางอย่างที่รักสัก สิบคนมันก็รวยแล้ววันนี้
<laughs> เอาใจช่วยพ่อแมนพร้อมจับมิตร แจ้งเลยป้าแมนอยู่ข้างป้า
แจ้งเลย
ถ้าเป็นมิตรจริงแจ้งความทางออนไลน์ได้นะคะ บัญชีม้าจะได้โดน ปิดเหมือนที่พี่แมนบอก
เออ ใช่เอาเลย
สู้ๆนะคะ
ไม่งั้นมันติดต่อมาแล้วแจ้ง
ทั้งสองคนพี่แมนอย่าไปยอม พี่แมนคือ แต่ถ้าเรานิ่งเขาก็จะได้ใจจ้ะ
ใช่เหมือนที่ผ่านมาที่เราเจอ
นั่งขายของตั้งนานโดนบ่นยาวๆ <laughs> รอก่อนน้องใบ จะไปยังพ่อ
แจ้งความก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบมันต้องให้ผ่านพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าคืนนี้
ผ่านพรุ่งนี้มันก็ปิดบัญชีไปแล้ว
มันก็ปิดบัญชีอยู่แล้วพ่อ
มันได้ของที่รักมันก็ปิดไม่แต่ก็ต้องรีบอย่างที่น้องเขาบอกว่าให้บัญชีม้าก็ต้องโดน
แม่รีวิวศูนย์หนึ่งก้อนแวตก้อนแวตผ่านไปแล้วก้อนแวตทาไปแล้วนะสื่อแถลงข่าวแจ้งจับมิตรใจเย็น
โอนไปให้เบอร์ชื่ออะไรอ่ะ
ใจเย็น ลูกสับนอนอยู่ค่ะ
ลูกตื่นก่อนดิที่รักไปแล้วไปอะไรแล้วไม่ลูกหลับอยู่ คือถ้าไปต้องไปปลุกลูกเนี้ยเหรอ
เขาจะไปว่ายน้ำก่อนหรือเปล่าไม่รู้
อืม ถ้าว่ายน้ำก็ไม่ต้องไปแล้ว
เขาน่าจะไปว่ายน้ำก่อน ก็ไปตอนหกโมงเย็นไง สวยค่ะ สีนี้คือสีที่สวยที่สุด สวย <laughs> ของแม่ไม่มิชแน่นอนของแม่ส่งภายในสามวันค่ะ ของแม่จัดส่งภายในสามวัน บีบูตี้จัดส่งภายในสามวันค่ะ
ไลฟ์เลยเดี๋ยวพ่อจะไลฟ์ อีกไม่นานพ่อจะไลฟ์ขายข้าวแล้ว
ข้าวอะไร
ข้าวข้าวหอมมะลิเนี่ย
อ๋อ ขายดีนะ
เดี๋ยวพ่อจะขายข้าวแล้วเอาไปช่วยคนในเรือนจำด้วย
จะบอกให้ว่ามีมีน้องแบงค์อะจำได้ไหมที่ที่เป็น
ป้าไปดูมานะคุณป้าคนหนึ่งที่รักรายได้ ติ๊กต็อก ขายอย่างเดียวนะ เดือนละล้าน
ใช่
คุณป้าไม่มีอะไรเลยขายหมึกหมึกกรุบอย่างเดียว
ใช่ ขอบคุณค่ะ ดูจริงใจ ได้ค่ะ
แม่จะปล่อยมิตรใช่ดูก็รู้เลย คุณผู้ชมถ้าเป็นใบเตยเนี่ยปล่อยแน่นอนครับปล่อยมิตรไปแน่นอน
กดใส่ตะกร้าได้เลยทุกคน พรุ่งนี้จะไปว่ายน้ำกันไม่ใช่หรอคะ เวทมนต์จะป่วยอีกนะระวังด้วย ได้คุณยาย
อ้าวที่รักบล็อกคุณยายเหรอ
ไม่ใช่จะไอ้นี่มันทำไมมันปิดกั้นความคิดเห็นคุณยาย
อ๋อ แม่ใบเตยกำลังบล็อกแม่อยู่
ไม่ใช่ละ เบบี้ไม่อยู่หรอคะ เบบี้นอน เลียเป็นปอบเลยแม่ <laughs> แม่พาเปลี่ยนเรื่องแล้วป๋า <laughs> ตลกอ่ะ
แจ้งความแจ้งความ ใครให้แจ้งความเลยกดหนึ่งครับ
พี่แมนก็ โอ๊ย แจ้งให้เหนื่อย แจ้งไปก็ไม่ได้อะไรคืน
เนี่ยคนคิดแบบที่รักไงพวกมันถึงยังมีเหลือในประเทศไทยเยอะคนคิดอย่างที่รักเยอะ
คุณยาย
แจ้งไปก็ไม่ได้อะไร
คุณยายกดหนึ่งว่ะ ขี้เกียจไปเสียเวลา ช่างมันเถอะ
เนี่ย คนคิดอย่างนี้ไงมันก็เลยเป็นมิตรต่อได้ แจ้งความเลยแม่ กดหนึ่งครับแจ้งความกดหนึ่ง ไม่แจ้งความกดสอง อันนี้ก็คือ ดูข่าวนะครับไม่ได้ดูดูมิดดูข่าวใน TikTok ในไลฟ์ ไม่ได้นึกนึกว่าเปิดดูนี่ไม่ได้ดูเลยนะดูโซเชียล
ตะกร้าฮอตเปล่าแต่ดูสิตะกร้าฮอตแล้วเนี่ย
ถ้าใบเตยไม่แจ้งความก็ไม่ยังไม่ต้องซื้อ
อย่าพิมพ์อ๋อทุกคนอย่าพิมพ์ตัวเลขนะตำรวจรับแจ้งแต่ไม่ โอเคโอเคได้ทุกคน
ตำรวจไทยเก่งจะตายที่รักก็รู้ ตอนนี้เขาเลื่อนตำแหน่งกันเยอะแยะ
เอฟ ซี เชียงใหม่พี่แมนโอเค
ขอบคุณครับ
F ธนักอะไรเนี่ยฟาร์มฝางบายรวมดาราฝางโอ้ สอนอลาดพร้าวพวกนี้ <laughs> อยากเพลงใหม่ของแม่ใบอยากฟังเพลงใหม่ของแม่ใบโอเคค่ะฟ้าอยู่ข้างพ่อ
ฟ้ารักพ่ออยู่แล้ว
My Sugar Daddy เอฟ ซี นนทบุรี พี่อูขอบคุณค่ะพี่อูแบบให้ใจส้ม โอ้ยขอบคุณค่ะแม่ แม่เขียว ในวันที่เจอมิตรแต่ปากเรายังสวย เฮ้ย
แต่มันเก่งนะคุณผู้ชมมันทำให้แบบเมียผมแบบ โลกลากมากเมื่อเช้าอ่ะต้องโอนเลยต้องโอนเลยตอนนี้เลย
คือมันเป็นแบรนด์กับ
รู้อย่างนี้ถ้าไม่ให้ตังไปนะก็นางก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อเองก็ได้อันนี้รอดแล้วนะ แต่ความความที่เมียแบบมีมีพลังจิตแปลกๆคือรู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่ให้ก็คือทะเลาะแน่นอน
ไม่ทะเลาะเลยจ้ะ
ทะเลาะอยู่แล้วเดี๋ยวก็มุ้ยเดี๋ยวก็บอกว่างก
<laughs>
ไม่ให้ให้แค่นี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมีปัญหาแน่นอน ไม่น่าให้เลยเมื่อเช้า มีปัญหาแน่นอนที่รัก
ไม่มีเลยไม่ให้ก็ก็คือดันโดนซื้อจนได้แต่ก็
ก็คือโดนหลอกพรุ่งนี้แทนเหมือนเดิม
แต่ก็อาจจะ
โดนหลอกพรุ่งนี้
เออ
ก็คือ ช่วยการโดนหลอกได้หนึ่งวัน ไม่ให้ก็มีอาการ
ไม่เป็นไรเราก็รับผิดชอบไป พวกนี้
ไม่ใช่เราต้องรับผิดชอบ
มันก็ไม่เกี่ยวมันก็
เราต้องรับผิดชอบสังคมโดยการที่อย่าให้มิตรมันไปทำกับคนอื่น เนี่ยให้น้องๆเป็นสื่อกลางตอนเนี้ย
แป้งคุมมันกันน้ำกันเหงื่อค่ะ
อืมยังขายของอีก
แป้งคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็มีกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ
แต่ไม่มีการมิตร
<laughs> แต่ของเราไม่มิดค่ะของเราไม่มิดนะคะ
ไม่มิตรแต่เราเจอมิตร
เหนื่อยทุกคนนอยว่ะ ไม่เคยเจออะรู้สึกเสียหน้ามาก
ไม่ได้เสียหน้าที่รักเราต้องช่วยสังคม ให้คนอื่นเนี่ยโชว์หน้าเพจมันให้เขาดูเลย มิดอยู่แล้ว ทำอะไรอ่ะ อืมดูไอจี
ไม่เสียหน้าค่ะเสียเงิน จริง ช็อตฟีเวอร์ไม่กันมิด <laughs> ลบก่อนทุกคน แล้วป้าโยงเข้าเรื่องมิดได้หมด <laughs> จริง
มีให้ตำรวจทำงานบ้าง ลุยมิด
น้องออมสินขอบคุณค่ะ <laughs> จริง <laughs> ทุกคนอย่าไปก่อนนะ ไปนอนก่อน <laughs> เหมือนจะเหนื่อยแอบนอนละ อย่าไปเดี๋ยวป้า <laughs> ตลกอ่ะ
เดี๋ยวไปตามล่ามันเอง
โอเค ตามล่าไปอีก ขอบคุณค่ะ ไปนวดขาพี่แม่ ไม่นวดค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับป้าเลย <laughs>
ไม่เคยพาไปนวดเลย
อ่ากินแล้วค่ะ ทุกคนก็ครั้งหนึ่งเนาะจะต้องมีประสบการณ์เจอมิตร สวัสดีค่ะคุณรัตนา เอฟ ซี ภาคใต้ คิดถึงหนูมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะน้องแอร์ดา แรงตายได้แล้ว โอเค แสดงว่าสั่งของบ่อยใช่ไหม แสดงว่าสั่งของบ่อย คือแม่ก็แบบ ก็สั่งบ่อยนะ
ฟาดคอไปแม่ไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอก
ใช่
ดีไหม
ช่างมันเถอะ
อยากให้พ่อเป็นคนอย่างนี้ใช่
พอรู้ว่าเป็นมิตรมันด่าหนูพักเดียวเลย ส่วนกลับไม่ทัน
ไม่กล้าเลยเมื่อเช้า <laughs> นี่พ่อก็ดู TikTok จะ F จะ F ปลาคาร์ฟไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาตุยแล้ววะ <laughs> มีขายปลาคาร์ฟด้วยนะเนี่ย ดูดิ
น้องเวทมนต์มาเต้นให้ป๊าดูเลย
แฟนซี อ้วนยังไม่ตื่นเลยอ้วน
พี่แอ้ขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกันพี่แอ้ค่ะ รักษาสุขภาพนะ
มารูเต็ง
ใช่ค่ะ เจอกันพะเยาค่ะ เดือนเมษานู่น เป็นมนต์หลับ ไปก่อนนะคะทุกคน บายบาย เจอกันสามทุ่มเนาะ รอค่ะ เจอกัน บายบาย สามทุ่มมาใหม่ องุ่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้สวนน้ำมันต้องซื้อบัตรเข้านะลูก หนูซื้อบัตรเข้ามานะ เดี๋ยวนัดเวลากัน บายรอโปรค่ะ ได้ค่ะ คืนนี้สามทุ่มแหละ
ที่เราพูดดีว่าอย่าซีเลง
โอเคค่ะทุกคน วันนี้แม่มีงาน
อย่าซีเลง
คืออะไรหรอ
ไม่รู้คำพูดพวกน้องหลัง
<laughs> โอเค bye bye ป้าเดี๋ยวคืนนี้ต้องมาขายเซรั่มนะ
ไม่ไม่ไม่ป้า
หน้าใสขึ้นมากเลยพี่แมนหน้าใสขึ้นมาก
ป้า ป้าไม่เอาอะไรแล้วถ้าหนูไม่แจ้งความ
<laughs>